สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปงพ่อลุงแม่ป้าอาวอาเด้อครับเด้อ มื้อนี้มาพ้อตลาดยามแลงครับ อยู่ในบ้านขามใหญ่ตำบลขามใหญ่ครับ บ่รู้ว่าเป็นตลาดนัดหรือมีซุมื้อบ่ ผ่านมาพอดีก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งนะครับ ไปถามแม่ค้าเพิ่นก่อนว่าเขาเอิ้นตลาดหยัง อันนี้อันนี้เขาเอิ้นตลาดหยังเนาะแม่
มันถามหนู
ตลาดบ้านขามใหญ่เนาะ นัดบ่หรือมีซุมื้อ มีวันหยังแหน่
มีวันพุธอย่างเดียว
วันพุธอย่างเดียว นี่ครับอีแม่เราก็สิขายแนวกิน ส้มผัก
มีทุกอย่างกับข้าวไข่ยี่สิบค่ะ
แนวกิน แนวกินถุงพร้อมกิน
สามบาท
อย่างละซาว สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบค่ะ
ต้มซี้นต้มเนื้อก็มี ลาบ
มีแต่วันพุธค่ะ
หลายอย่างหลายอัน อันนี้หม้อขายจั่งใดหม้อ <laughs> หม้อบ่ขายเนาะ
หมอเอาไว้ดูค่ะ
<laughs> นึกว่าแม่นขายฮอดหม้อ <laughs> มาทางนี้ก็สิเป็นผักสินค้าทางการเกษตร บักหุ่ง ผัก ขิงข่าอิหยังอันเนี้ย พ่อค้าผู้หล่อหล่อนี่ กำลังแชตหาผู้สาวอยู่ มี Facebook บ่เอามาโชว์แหน่เผื่อผู้สาว อั่น สนใจ เอา Facebook มาโชว์แหน่ <laughs> เผื่อผู้สาวสนใจ นี่ครับผักเพิ่นผักสดสด คนขายก็สดสด นี่เด้อครับ Facebook เพิ่นผู้สาวท่านใดสนใจก็ติดต่อมาทักเข้ามาแอดเข้ามา อ่านว่าจั่งใดบุนี่
จ้ะ
อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ เทียมหอม แม่ค้ากำลังเก็บของเมือ
อ๋อ
ไส้กรอกครับไส้กรอก มีทั้งหมูทั้งเนื้อ ส้มเนื้อ ทางพี้ก็ของหวาน เพิ่นเก็บของ
ขนมถ้วยจ้า
ครับกำลังเก็บของเมือ
จ้าแซ่บๆเด้อจ้า
แซ่บคือเก่า <laughs>
อันนี้ยี่สิบค่ะ อันนี้สิบบาทขนมเป็นไทยอ่ะ
อันนี้ทางนี้เพิ่นขายน้ำนะครับ น้ำ
เอาอันนี้บอกค่ะเอาน้ำยังคะ
แคนตาลูป สตรอเบอรี่ คาปูชิโน่ ชาเย็น โกโก้ เผือก มีซุอย่าง เด็กน้อยเต็มอยู่
โอ้ของ
ได้หยังล่ะบักหล้า
ผม
ได้ขนม เฮ้ย ผู้ใดซื้อให้
แม่
นี่บ่แม่
เอาชาเย็นได้เลยค่ะ
แม่ค้าผู้งามนี่นะครับ แก้วละสิบบาทซาวบาท ทางเข้าตลาดนัดบ้านขามใหญ่วันพุธเด้อครับเด้อ มาแวะอุดหนุนเพิ่น
น้ำอีเด้อ
พอได้ขายอยู่บ่ล่ะครับ
ค่ะ ไม่หอมขายดีอยู่ค่ะอ่ะเอาลงรถก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกโอเคค่ะ
พอได้จวดได้จาดอยู่เนาะ แล้วมันสิปีนท้อง
ขอบคุณค่ะ
อ่า ไปแล้ว
จ้าคุณแม่เอายังเพิ่มมาคะ
ผู้สาวสุดเหลือง
ที่ไหน
หันมาทางนี้ก็สิพ้อข้าวโพดต้มครับผม ข้าวโพดต้ม ต้มใหม่ใหม่ร้อนร้อน
ครับ
กับบรรยากาศอากาศอบอุ่นร้อนร้อนพ่อค้าผู้หล่อหล่อนี่
บ่แม่น
ขายถุงได้จักบาทละอ้าย
จักมันขายถุงจักบาทถุงละซาวบ่ซาวครับ
ถุงละซาว
ของเพิ่น
เศร้าบาทก็ได้กินอิ่มย้อน
เก้าบาทพายจนซี่
เพื่อนน่ะ อันนี้ก็สิเป็น บักเขาเอิ้นบักหยังก็เราหลงชื่อมันน่ะ
บักมะละกอ
บัก
กับบัก
บ่แม่นบักฮุ่งธรรมดานี่นี่โอ้ง <laughs> มันหน่วยใหญ่หลาย ชามะนาว นมชมพู นมสด นมเผือก แม่ค้า กำลังนั่งขายอยู่นี่แหละครับ นั่งโกโก้ เป็นแถมไข่มุกให้พร้อมนะครับ อันนี้ขนมมาจากต่างประเทศด้วยครับ สั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น เชฟญี่ปุ่น
ค่ะ
แม่ค้าเป็นญี่ปุ่นอยู่บ่นี่
แม่ค้าเป็นลาว
แม่ค้าเป็นลาว
ขายอุบล
อ่าพอได้ซื้อพอได้ขายอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าพอได้ขายอยู่
เด็กน้อยหลายพอได้ขายอยู่ดอก
จ้า
แต่ผู้เป็นตากินเก่งเด้เด็กน้อยแถวนี้ เปิดเมืองหมอนี่
จะพูดอ้วนใหญ่
เปิด <laughs> อันนี้กับข้าวสุกพร้อมกินครับผม เหล็กไหล ใส่หนังหมู หยังบ่นี่อูไข่ปลา แกงเกิงต้มต้มพะโล้พะเล่อ ผัดปลาดุก ผักนางอ่างหญ้าคนขายก็จักไปไส อยู่หยังเนาะพ่อ อยู่ผักบ่
เอาขึ้นรถ
เซาขายล่ะ
เศร้าขายแล้ว
มาทางนี้ก็สิเป็นอาหารทะเลครับ ปลาทู แพ็คละเศร้าบาทเศร้าห้าบาทสามสิบ อาหารทะเล ราคาก็เริ่มเก็บแล้วครับ ตลาดเริ่มไหวแล้ว ทางนี้เก็บหมดแล้ว
ไส้กรอกไหมคะ
ใส่กรอกครับใส่กรอก
ไส้กรอกค่ะ มาเหมาหน่อยค่ะ
เหมาเด้อผู้ใดสิมาเหมาอยู่ตลาดแรงคำใหญ่เลยนะครับแม่ค้ากำลังเก็บ
ค่ะขามเทิงขามเทิง
มาท่านกับท่านบ่ท่านแล้วก็แล้ว
ขามเทิงหมู่หนึ่ง
<laughs>
มาด่วนเลยพิกัด
ครับผม กับข้าวถุงละสี่สิบ ไข่นกกระทา
เออ
มาทั้งผียังมาพ้ออัน ผู้บ่าวผู้สาวสองคนนี่อยู่
เอาอยู่บ่
นำไปกินสู่หม่องยีตัวนี้
จ้า
<laughs> สายกิน
อายปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่สูบสามาใหม่ๆ
แม่นโลละโลละร้อยละร้อย
โลละร้อยบ่พ่อ
แม่น
ตัวบักใหญ่นี่นะครับใหญ่กว่าบีแข้งพุ่น
เออ
เบิ่งปลาคอกับบีแข้งคนขายเอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ปลายังขายบ่ขาดอยู่
อันนี้ก็บักนาวเด้อครับเด้อบักนาว แจ่วบอง
แก้วบองอ้อมปลา
อ้อมปลา
จ้า
แม่ค้าผู้งามๆนั่งขายโกโก้นี่ล่ะ
เออแม่ค้าผู้บักงามมันยังขายบ่ได้อยู่
<laughs> พอได้ขายอยู่บ่ล่ะแม่
จ้าพอได้ขายอยู่ก็เหลือเท่านี้ละ
บรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะครับเนาะ
เออมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายมื้อนี้
มีมีทุกมื้อวันพุธแม่นบ่ครับตลาดนี้
จ้ามีทุกมื้อวันพุธ
ตลาดอยู่ไสกว่านี้แม่บอกเพิ่นมาซื้อแหน่
บ้านขามจ้า
เป็นขามใหญ่เนาะ
บ้านขามใหญ่จ้า
บักขามหน่วยที่สอง
หน่วยหน่วยเดียวของโค้งหั่นล่ะ
เออหน่วยนี้แม่นบักขามส้มหรือบักขามหวาน
มะขามหวานจ้า
ขามหวานเนาะ
จ้า
มาทางนี้ก็สิเป็นขนมหวานเด้อครับ หาฟรีหนึ่งเพิ่นว่า กล่องละซาวบาท ทางนี้กำลังเก็บของสิเมื่อล่ะ กระเทียมกระเทียมของเทียม แนวเผ็ดๆ หอม หอมใส่หรือหอมขัวนี่ <laughs> อันนี้
ปลาเส้นไหมคะ
ปลาเส้นทอดเนาะครับเนาะ
จ้า
บ่เส้นบ่แม่นเส้นธรรมดาเด้นี่เส้นใหญ่พร้อม
เส้นใหญ่บิ๊กบึ้มจ้า
<laughs>
แบบแซ่บอลังการจ้า น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะคะแซ่บแต่เนื้อนุ่มนะคะปลาเส้นเนื้อปลาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับผม สิ ครับผมขายอยู่ไสเนาะครับ
ขายหลายหมองค่ะตลาดนัดอ่ามีบันขามมีนาเยี่ยแล้วก็เครื่องในนะคะ
ครับผมร้านแม่หยังเนาะ
ปลาเส้น ลืมซื้อ
หลงซื้อร้านเจ้าของแล้ว
<laughs> ลืมซื้อร้านเจ้าของค่ะเมาเมื่อยซอยเก่าหลายจ้า
นี่ครับ
ขายดีจ้าเนื้อเนื้อปลานี่นุ่มบ่มีแข็งบ่มีกระด้างบ่มีกรอบนะคะเฮ็ดจังได๋ก็บ่กรอบ
เฮ็ดเองบ่ครับ
อ่าเนื้อปลานี่เนื้อปลามหาชัยแต่ว่าน้ำจิ้มนี่ประกอบเองเฮ็ดเองแซ่บกลมกล่อมค่ะเลยเข้ากันเลย
อืม ครับ รับประกันความแซ่บ
รับประกันค่ะ ความแซ่บความอร่อย
อัน ให้ให้ถามอีกแน่
ได้จ้ะ
ระหว่างปลาเส้นกับพ่อค้านี่อันไหนแซ่บกว่ากัน
โอ้ค่ะจิแม่นพ่อค้าแม่นมาลูกอุ้ยรับรองเลยค่ะปั่นมากับมือปั่นนี่
<laughs> พ่อค้าแซ่บกว่ารับประกันความแซ่บเนาะครับเนาะ
เออ แซ่บกว่าค่ะ ฝีมือด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยเพิ่นเก็บล่ะ บ่ได้บ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นขายอิหยังเพิ่นสิเมื่อนี้จากล่ะ <laughs> ร้านนี้เพิ่นก็มอดไฟแล้วเพิ่นเริ่มเก็บของเมื่อแล้วปลา ปลานาง อิหยังบุนี่แนมบ่เห็นฮวกบ่ เพิ่นเก็บของเพิ่นสิเมื่อแล้วพ่อค้าผู้หล่อๆนี่ ขนาดอยู่ในความมืดยังหล่อซ้ำนี่ <laughs>
ตังแม่นบ่
ห่วยปลาหน้าหรือปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอบ่
กล่องเพิ่นเอาไปฝังกล่อง
<laughs> เพิ่นสูบสามาใหม่ๆครับ
แม่นครับสาเมืองศรีสะเกษพุ่นเดะนี่
โอ้โหเอามาแต่ไกลแท้เนาะบัดนี้ โลละจักบาทล่ะครับ
ไอ้ปลาดุกโลละร้อยจ้า
ปลาดุกโลละร้อยปลาคอเด้
มาผู้ใดสดมาสู่ซอยข่อยแน่นี่
คอแล้วแต่รุ่นครับ
เดี๋ยวแต่รุ่นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เนาะ
เพิ่นเอาไปฝังลงก่อนหรือก็ฟังบ่เอาตัวนี้ปลาดุกนี่
เพิ่นก็มีผักให้พร้อมครับ
แม่นบางอย่างเขาแถมเพิ่นก็แถม
ผัก เทิงเทิงขายเทิงแถมว่าซั่น
แม่น
บักหอยก็มี
แม่นจ้า
หอยเชอรี่ ถุงละ
หอยแซ่บเด้อจ้าหอยแซ่บ
เท่าใดบุนี่สี่สิบห้าบ่
ไปล่ะ
ว่าว่าเอาหมูนี่ไปให้เถ้าแก่
ซี้นหมูครับซี้นหมู
อืมเอาหมูไปให้เถ้าแก่
ผู้ให้การสนับสนุนซี้นหมู
อืมแม่น
กับแกล้มบ่ครับ
บ่ครับ เอามาแลกสินค้ากันครับผม
โอ้ แลกเปลี่ยน
แลกสินค้าไปเลย
สินค้าแลกเปลี่ยนปลอดภาษี
จ้า จ้า
<laughs> ซี้นหมูใหม่ๆครับ อยู่ตลาดแลงบ้านขามใหญ่ตลาดนัดวันพุธ
ใส่สดไปเลย
บักไฟก็มี
ขอบคุณค่ะ
หัวสิขวกสิงไข่ ไข่ หมูตัวผู้หรือตัวเมีย
หมูตัวแม่ค่ะ
ตัวเมียเนาะ นี่เลยครับอยู่ตลาด ตลาดไสกว่าครับโอ้ยผมหลงอยู่
ตลาดบ้านขามเทิงจ้า
ทุกวันพุธเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มาคำพวดเพิ่นเก็บของเบิดนี่จากเหรอ
ขายดีมื้อนี้เพิ่นก็เลยเมือเบิด
<laughs> โอ้คนเงินเดือนออกเนาะครับเนาะ
จ้า
ขายดี เอาครับมันๆครับผม ปลาหมึกเพิ่นก็มีแล้วครับไข่หมึก หนวดหมึก ปีกหมึกข้อหมึก สดๆใหม่ๆ เบคอน ไก่ ห้าบาทห้าบาทสิบบาท ธุรกิจปิ้งย่าง หลายอย่างหลายแนวขนม ขนมเบื้อง
ค่ะขนมเบื้องขนมโตเกียวไส้แตกจ้า
ครับผม ขนมโตเกียวนี่สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่นเนาะครับเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าคนขายอยู่บ้านเฮา
แม่น
<laughs> นี่เลยครับ รับประกันความแซ่บอยู่บ่
รับประกันร้อยค่ะ
ถ้าบ่แซ่บเอามาคืน
ทำมันแสบย้อนถิงเลยค่ะ
<laughs> เฮ้ยบ่ถิ่มแล้วเนาะเอามาคืนแต่ว่าบ่คืนเงิน
เงินกับขึ้นค่ะเครื่องหนึ่งไหนบ่คะ
<laughs> นี่แหละครับ ตลาดแลง วันพุธ ขามใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้า
มาอุดหนุนแม่ค้าด้วยครับอยู่ในตลาดนี่แหละแม่ค้าผู้งามนี่แหละมาก็มาพ้อเพิ่นโลด
ไปค่ะเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อว่าจะนะคะนกกระขายอยู่ขังเรียนสามัคคีนะคะพี่
อ๋ออยู่ข้างโรงเรียนสามัคคี
ค่ะฝากกันด้วยจ้า
ครับผม ขอบคุณครับ
จ้า
นี่ครับบรรยากาศตลาด บ้านขามใหญ่ตลาดนัดวันพุธยามมื้อแลง โอ้ยที่มันมายามค่ำเขาเจ้าเมื่อเบิดนี่จาก <laughs> เอาครับโอกาสหน้าก็ยังพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่มารับชมครับสวัสดีครับ